โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ กลับมาอยู่กับผมนะครับBUTTER GAMER TV นะครับ ตามชื่อเลยนะครับ วันนี้ก็จะ อยู่ในช่วงรีวิวกันอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้ผมจะมา รีวิวตัวเกมภาษาไทยนะครับ ส่วนลิงก์คลิปก็ ส่วนลิงก์ตัวเกมนี้ก็อยู่ใต้ล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ สร้างสรรค์นะ นี่ครับมันจะเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ นี่ นะครับ มันจะเป็นแบบเนี่ยมัน แปลภาษาไทย item แล้วก็ทำให้อ่านง่ายขึ้นด้วยนะนี่ ครับ ส่วน อะไรต่างๆก็จะเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ นะ เดี๋ยวสิ่งที่ผมจะรีวิว อ๋อกดเข้าไปนี่มี skin ด้วยนะ อันนี้คือ skin ตัวค้นหานะครับ skin pack นะครับ นี่นะครับ แต่ตรงนี้ทำไมไม่แปลให้กูวะ ไม่เป็นไรสตีฟนะฮะอเล็กนะครับแต่ผมใช้อันนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ การรีวิวนะฮะสวัสดีครับ